เน่ยเราก็มาสวดชัยยะปะลิธมหาการนะคะมหาการุณโกนาโถหิตายะสัพพา,านินังปูเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโบธิมุตมังเอเตนะสัจวัตเชนะโหนตุเมชยมังขลัง ชาญโตโพธิามูเลสักกยายนางนันทิวัตโนเอวังอาหาังวิชโยโหมิชยสุชัยมังคะเลอปะอราชิตาบาลังเกสีเสปะทถวิโปขะเรอภิเสเกสภะพ,พุทธานาังอาคาปโตปะโมทติสุนักขตัง สุมังคลังสุปะผาตังสุหุติตังสุขโนสุมูหุตโตจะสุยทงังปรมะจาริสุปัทขินางกายกรมมังวาจากัมมังปัทขินางปัทขินางมนโนกรมมังปณีทิเตปัทขินาปปัทขินานิกัตตวานาละลาพันตเตปัทขิเน พวัตโตส,ววสัพพังคะลังรักขันโตสัพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสัทธาโสทีพวันตุเมีพวัตโตสัพพังคลังรักขันโตสัพเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสัทธาโสทีพวันตุเมภวัตโต สัพพมังคลงังรักขันโตสัพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสตีพวันตุมีสาธุสาธุนะคะใช้ยะปร,ะริตมหาการนะคะใช้เวลากินนาที2นาทีค่ะดีค่ะ